นะแป๊บนึงแอบดูก่อน เสื้อยืดชายนะคะ คอกลมสไตล์แบบโอปป้า ต้องยกให้ป้ายแพนด้านะสไตล์โอปป้าเลิศมากนะคะไซส์ดีอะแนวแนวแบบ oversize ลูกค้าอุ้ยน่ารัก Pink Panther แต่ว่าผ้ากีฬามีปนงานคอปกอาจจะมีติดไปบ้างนะลูกค้านะคะ แต่ใดๆโดยรวมอะแม่ ทรงสวยค่ะ ป้ายนี้นะคะพี่มาร์คนี่คือ love เลยใช่ไหม <laughs> love เลยรหัสคือไม่รอแล้ว เดี๋ยวรอน้องไม้แป๊บนึงนะพี่มาร์คเออน้องไม้คือมือขวิดแล้วตอนนี้ <laughs> น้องวันนี้น้องน้องน้อง standby อยู่ระบบหลังบ้านคนเดียวเลยนะคะลูกค้าเออส่วนแอดมินตอนนี้ นะคะน้องพิงค์ตะวันวิน้องมิวคือเร่งแบบรัวแชทลูกค้าอยู่มากๆเลย ลูกค้าใครอยากเช็คว่าตัวเอง ซี เอฟ รหัสไหนติดไหมนะ สอบถามน้องพลอยหน้าไลน์ได้เลย เดี๋ยวน้องพลอยดูให้ เพราะว่าวันนี้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก็คือบางคนไม่มี เอส เอ็ม เอส เข้าไปหาใช่ไหมแบบ ซี เอฟ ได้แต่ว่าไม่มีข้อความสรุปยอดทักไปหาเออนะคะ ลูกค้าไม่มีข้อความสรุปยอดทักไปหาอะไรเงี้ยจะได้แบบอุ้ย มีพี่ๆ ซี เอฟ ได้จะได้ทักแชทไปหาน้องแอดมินให้เขารวมยอดให้นะลูกค้านะคะเสื้อผ้าเด็กมีไหม เสื้อผ้าเด็กวันนี้เมื่อกี้มีเดทเด็กค่ะพี่ แต่ว่ารวมบางยังไม่ได้งัดมาเปิดนะรวมบางอาจจะเป็นรอบบ่ายนะคะอ่ะรหัส ซี เอฟ
P แปดแปดแปดค่ะแปดสองตัว
นี่สวยไหม P โปแลนด์แปดแปด นะคะ P
เอาเอาเข้ามา
แปดแปดค่ะพี่มาร์คเอาเร็วพี่มาร์คเร็ว P แปดแปดค่ะคาโก้หมดแล้ว นะคะคาโก้หมดแล้วลูกค้า คาโก้หมดไวมาก แต่ว่าคาโก้ได้มาสามลูกนะ ถ้าเกิดแบบว่าลูกค้าเอาเป็นพวกงานกางเกงรวมได้อะมันจะมีงานเซตสามสิบตัวที่เป็นคาโก้ปนกางเกงสเวตเตอร์อยู่
ลูกรีวิวขายแล้วนะคะ
ทักแชทหาน้องแอดมินได้เลย
พี่แม็กพี่มาร์คได้
พี่มาร์คได้ไปโซเอาค่ะ ขอบคุณค่ะพี่มาร์คนะคะขวัญใจป้ายแพนด้าจริงคนนี้ <laughs> นะคะหลับรออยู่ใช่ไหมเออ
ผู้ใช้
นะคะอุ้ยเมกที่สวย
แปดเปอร์เซ็นต์เมื่อสมัครจองเที่ยวบิน
เออสกรีนเลิศ <laughs> นะคะ พี่มาร์คได้นะ ละลูกนี้พี่เอากลับไปเก็บทำไม พี่มาร์คได้ ลูกนี้พี่มาร์คได้ นะคะลดลดจ้าแม่ พี่มาร์คให้มีข้อความเข้าบอก นะคะทักแชทหาน้อยมันเลย ลูกนี้พี่มาร์คได้เด้ออ่ะไปต่อเลยไหม
ไปเลย
แบบรวดเร็วเก็บให้พี่มาร์คเลยลูกส่งแล้วนะมูฟส่งเลยได้ เสื้อขาว ดับเบิลยู ที กัน กระโปรงยีนยาวหมดนะพี่แอปเปิ้ลนะคะยืดขาวลูกใหม่หมด แต่ว่าเดี๋ยวมีลูกรีวิวจากพี่แพรวาต่อจากลูกนี้เลยนะคะ ไปต่อให้เลยยืดขาว